ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรมสองค่ำ เดือนสี่ ปีขาล คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานที่เกี่ยวกับการใช้ไอเดีย การวางโปรเจกต์งานใหม่ๆ สตาร์ทอัพ จะส่งผลให้คุณมีชื่อเสียงได้ง่ายๆ หากต้องการเสนอผลงานหรือความคิดใดๆ ก็จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี งานขายประกัน ขายโปรเจกต์ ออกแบบ ตกแต่ง จะก้าวหน้าเป็นพิเศษ การเงิน การเงินจะหมุนหน้าหมุนหลังอย่างคล่องแคล่ว แต่กว่าจะได้เงินมา ก็มักจะมีอุปสรรคให้คุณต้องฝ่าฟัน แต่ก็จะออกมาในรูปแบบที่คุณพอใจ เพียงแต่จะเหนื่อยเสียก่อน วันนี้ต้องระวังการขัดแย้งกันทางด้านการเงินกับคู่ค้า หุ้นส่วน หรือเพื่อนร่วมงานด้วยค่ะ ความรักและครอบครัว คู่รักที่มีปากเสียง ต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะมีเกณฑ์ที่อารมณ์ของคุณจะร้อนถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน ซึ่งจะทำให้เรื่องราวยิ่งบานปลายจนกลายเป็นการเลิกราหย่าร้างได้ ส่วนคนโสดยังไม่เหมาะที่จะพาคนรักเข้าไปรู้จักกับคนในครอบครัววันนี้ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความสามัคคี บริวารเชื่อฟังและเคารพรัก ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศีและความเคารพรัก เวลามงคล สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน จะเริ่มงานใดในวันนี้ดูจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่ เพราะคุณอ่อนล้าจากการทำงานหนักมานาน วันนี้แนะนำให้คุณทำงานเบาๆ หลีกเลี่ยงความเครียดในงาน หากรู้สึกว่ากำลังจะเครียด ให้ผ่อนคลายร่างกายและจิตใจทันที เพราะมีเกณฑ์ที่หากโหมงานหนักจะล้มป่วยได้ค่ะ การเงิน สำหรับคุณแล้ว เงินทองนั้นไม่ได้หายากอย่างคนอื่น เพียงแต่คุณต้องขยันและรู้จักบริหารการเงิน งานที่ต้องใช้ทักษะในการหมุนเงิน จะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว หากคุณเพิ่งผิดหวังกับความรักมา มีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ในวันนี้ ซึ่งจะเป็นรักที่ดีกว่าที่ผ่านมา ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว อาจจะได้ของชิ้นใหญ่ ได้บ้านใหม่ ได้รถใหม่ มีความสุขสมหวังเป็นอย่างดีค่ะ สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุรี เสริมความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่นพยายาม การงานประสบความสำเร็จโดยง่าย ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความเข้มแข็ง ความน่าเกรงขาม และเฉียบขาดในการตัดสินใจ เวลามงคล สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้คิดหนัก พบปัญหาที่แก้ไม่ตกในการงาน บางคนจะเครียดอย่างหนัก ถึงขั้นล้มป่วยได้ ให้ระวังคดีความที่จะเกิดในงาน ถูกโกง ถูกหลอกลงทุน วันนี้จึงควรนิ่งๆไว้ก่อน ไม่เหมาะกับการเริ่มงานใหม่ สถานการณ์ที่กดดันจะคลี่คลายได้หากพ้นวันนี้ค่ะ การเงิน เงินเข้ามาก วันนี้มีโชคทางการเงิน โดยเฉพาะโชคจากการขายของชิ้นใหญ่ หรือธุรกิจขนาดใหญ่ ผู้ใหญ่และคนในครอบครัวจะช่วยเหลือเรื่องการเงินเป็นอย่างดี หรืออาจได้รับมรดก หากทำการค้าขายอสังหาริมทรัพย์ วันนี้จะสำเร็จและได้รับเงินที่หวังค่ะ ความรักและครอบครัว คนโสดจะได้พบกับความจริงว่าคุณก็มีเสน่ห์ไม่น้อย สำหรับคนที่จีบใครอยู่ วันนี้ความสัมพันธ์เดินหน้าไปในทางที่ดีอย่างรวดเร็ว คนรัก ครอบครัว มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น สิ่งที่รอคอยอยู่กำลังจะมาถึง บางคู่จะได้บ้าน รถ หรือได้บุตรหลานที่รอคอยมานาน สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม ส่งเสริมความน่าเกรงขาม อำนาจวาสนา และความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศใต้ ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม เวลามงคล สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้คุณโดดเด่นในด้านการงาน การประเมินสถานการณ์รอบๆตัวอย่างมืออาชีพ ทำให้คุณดำเนินงานไปได้อย่างราบรื่นและชาญฉลาด วันนี้คุณจะนำหน้าคู่แข่ง และได้รับคำชื่นชมในความเชี่ยวชาญและซื่อสัตย์ การเงิน วันนี้จะได้เงินที่รอคอย แต่คุณจะรู้สึกยังไม่สบายใจนัก เพราะรู้สึกว่ายังไม่พอใจ ยังไงก็ยังดีกว่าเงินขาดมือ คอยใช้อย่างประหยัด ก็จะทำให้ผ่านวันนี้ไปได้อย่างไม่มีปัญหา งานที่เกี่ยวกับอาหาร ของสวยงาม ทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว คนที่แอบรักเพื่อนอยู่ วันนี้มีลุ้น ส่วนใครที่ทะเลาะกับแฟน วันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีที่จะเข้าไปง้อ หรือเขาอาจจะเข้ามาง้อคุณ ก็ให้รีบคืนดีกันซะนะคะ ส่วนครอบครัวจะมีการพบปะสังสรรค์กันในหมู่ญาติมิตรเพื่อนฝูง มีความสุขดีมากค่ะ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยกย่อง เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้คุณไม่เหมาะกับงานที่เร่งรีบ งานที่แข่งกับเวลา แต่หากเป็นงานที่ทำเรื่อยๆ สบายๆ และใช้ความละเอียดเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน จะโดดเด่นและทำได้ดี บางคนจะใช้วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อน เพื่อเพิ่มพลังให้กับตนเอง งานอื่นๆ จะก้าวไปได้ช้าสักหน่อย แต่ก็มั่นคงดีค่ะ การเงิน วันนี้คุณมีโชคทางการเงินที่มาจากการทำมาค้าขาย จะได้รับการอุดหนุนอย่างอุ่นหนาฝาคั่งในการค้าขายทุกแขนง คนที่ทำงานประจำก็มีเกณฑ์ได้ขึ้นเงินเดือน หรือได้เงินพิเศษ หากเริ่มงานใหม่ก็จะได้ค่าแรงที่สูงกว่าที่เดิม ความรักและครอบครัว คุณและคนรักช่วยกันทำมาหากินและผูกพันแน่นแฟ้นด้วยการฝ่าฟันอุปสรรคร่วมกันมา จึงทำให้ความรักมั่นคง ส่วนคนโสด คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับคนที่ถูกชะตากันในการทำงาน ซึ่งเขาจะมีบุคลิกบ้างาน และมีความกระตือรือร้นสูง สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความกระตือรือร้น ความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งมั่นในการงานต่างๆ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกาย และความสดใสร่าเริงใจ เวลามงคล สามนาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนใดๆ เพราะความมั่นใจของคุณยังมีไม่มากพอ อาจจะทำให้ภาวะพะวงจนเสียการได้ วันนี้ให้รอดูสถานการณ์ไปก่อน และพยายามพูดแต่น้อย แต่ให้หนักแน่น เพราะการเจรจาใดๆที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ จะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเครียดได้ หากต่อความยาวสาวความยืดในการเจรจา การเงิน คุณเหนื่อยหนักกับการแก้ปัญหาเรื่องการเงิน หมุนเงินไม่ทัน และมีเกณฑ์ที่จะสูญเสียผลประโยชน์ในด้านต่างๆ อย่างที่สุดจะยื้อ แต่อย่างไรก็ไม่ควรจะหมกมุ่นครุ่นคิดมากเกินไป เพราะอาจจะต้องเสียเงินทองเพิ่มในการรักษาตัวจากการเจ็บป่วยที่เกิดจากความเครียดได้ งดการเสี่ยงโชคทุกชนิดในวันนี้ค่ะ ความรักและครอบครัว คุณจะเหน็ดเหนื่อยเพราะความขัดแย้งกับคนในครอบครัว เพราะผู้ใหญ่ทางฝ่ายคุณหรือฝ่ายคนรัก เพราะเรื่องความเห็นที่ไม่ตรงกัน ขอให้ใจเย็นๆ ยอมได้ก็ยอม เพราะยังไงก็ตัดกันไม่ขาด ส่วนคนโสด คุณจะยุ่งยากใจ เมื่อต้องพยายามเข้าไปจีบใคร เพราะปัญหาจากผู้ใหญ่ สีมงคล สีชมพู สีม่วง สีน้ำตาลอ่อน เสริมโชคลาภ และความราบรื่นในการบริหารการเงิน ปัญหาการเงินที่มีคลี่คลายง่ายขึ้น ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความรักหวานชื่น มีเสน่ห์ เมตตามหานิยม ผู้คนเอ็นดูรักใคร่ เวลามงคล สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึง สิบห้านาฬิกาคนเกิดวันศุกร์ การงาน งานจะดำเนินไปอย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จ หากคุณทำงานที่เกี่ยวกับครอบครัว ทำร่วมกับเพื่อนสนิทหรือญาติพี่น้อง จะมีความก้าวหน้าอย่างมาก งานที่มีนายจ้าง ก็จะได้รับความเอ็นดูเป็นพิเศษในวันนี้ การเงิน การเงินเรื่อยๆ มีเข้ามาไม่ขาด แต่ก็มักไม่มีเหลือเก็บ เพราะคุณใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย จ่ายตามใจตนเอง โดยไม่คำนึงถึงการเก็บเงินเพื่อต่อยอด แต่ก็เพราะคุณหาเงินง่าย และมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ตลอด จึงทำให้นิสัยการใช้เงินไม่ค่อยจะดีนัก ควรปรับปรุง คุณจะเป็นคนที่มีฐานะดีมากขึ้นค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักของหนุ่มสาวจะหอมหวาน คู่รักจะภาคภูมิใจในคนรักของตน ส่วนคนโสดที่หมายตาใครไว้ วันนี้คุณมีแนวโน้มที่จะสมหวัง แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาท และการสั่งการที่ดี ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมอำนาจวาสนา บารมี มีคนเคารพยำเกรง เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานที่เกี่ยวกับของกิน เครื่องอุปโภคบริโภค จะก้าวหน้าเป็นอย่างดี วันนี้ไม่ว่าจะทำงานใด ก็มักจะประสบความสำเร็จราบรื่น จากความสามารถและคอนเน็กชันของคุณ ทำให้คุณโดดเด่นในด้านการงาน มีชื่อเสียง ทั้งยังกระตือรือร้น ทำงานหลายอย่างพร้อมกันอีกด้วย การเงิน คุณมีโชคทางการเงิน ไม่ว่าจะเงินที่มาจากงาน หรือเงินที่มาจากการเสี่ยงโชค วันนี้เงินหาง่ายกว่าทุกวัน ค้าขายก็กำไรดี งานที่เกี่ยวกับเด็กจะทำรายได้ให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณสู้อุตสาห์พยายามในการประคับประคองความรักที่มีอยู่ให้ผ่านไปได้อย่างยากลำบาก วันนี้คนรักอาจจะไม่เป็นไปอย่างใจ หรือเอาแต่ใจตัวเองมาก แต่คุณก็อดทนและเข้าใจ จึงทำให้ชีวิตรักผ่านไปได้อย่างราบรื่น คนโสดต้องต่อสู้เพื่อความรัก ระวังจะเครียดจนเกินไปได้ค่ะ สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมความรักหวานชื่น มีเสน่ห์ เมตตามหานิยม ผู้คนเอ็นดูรักใคร่ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมชื่อเสียง ความเป็นมงคลในการประกอบกิจการต่างๆ ความอุดมสมบูรณ์ และความโดดเด่นสง่างาม เวลามงคล สามนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ